อาคารเรียนแล้วก็อาคาร
นี่เหรอเมืองแคนเบอร์รา เมืองแคนเบอร์รา
เป็น
ย่านนี้อาจารย์หอพักนักศึกษาการเรียนรู้นะครับอาคารอธิการบดีสนามกีฬานะฮะอยู่ทางด้านนี้หมดเนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับนะฮะ
Top สิบ นี่คือมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของออสเตรเลีย
คนแลนด์ซอเขาอาจจะวนชมด้านทางด้านนอกที่ถนนเป็นถนนใหญ่นิดนึงนะฮะเราป้ายซ้ายมือเขาเขียนเข้าไปข้างใน Australian National University นะครับ มหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลียครับ น้องคนเก่งเขาบอกว่าคนคนเก่งจริงๆถึงจะเข้าไป เราเรียนที่นี่ได้เนี่ยฮะป้ายอยู่ตรงนี้ Australian National University นะครับนะฮะดูป้ายดูป้ายดูป้ายไม่ให้ความสำคัญกับป้ายครับอาจารย์นะฮะให้ความสำคัญกับอาคารและการจัดวางสิ่งที่จะต้องใช้ประโยชน์มากกว่าป้าย
ป้ายใหญ่ไปก่อน ติด สูงแค่หัวเข่า
อ่านี่ข้างข้างในเป็น Union นะ Union Court Apple Center แล้วก็ศูนย์การเรียนรู้แพทยศาสตร์เมื่อกี้นะครับอยู่แถวๆนี้ทั้งหมดเลยถนนเล็กมากเลยนะครับ อันนี้ตรงไหนเอ่ย Botany and Zoology นะฮะ
ปัตตานี
พวกพืชศาสตร์นะฮะ ดูป้าย อันนี้ Department of Earth and and Marine เอ่อ Science ครับผมนะฮะวิทยาศาสตร์ชายชายฝั่งทะเลสัตว์น้ำนะฮะ พืชน้ำ ป้ายเล็กมากนะ อันนี้อันนี้ Student Resident ครับทางด้านซ้ายมือทางด้านนี้นะฮะ ข้างหน้าก็ใช่เช่นเดียวกันนะครับ ข้างข้างหน้าซ้ายมือเป็น Bio Biological Science นะครับแล้วก็ สถานที่จอดรถขนาดใหญ่ของคนที่จะเข้ามา ติดต่อนะฮะของอาคารเรียนต่างๆนี่มหาลัยไม่ต้องแต่งชุดนักศึกษาเดินเรียนกัน <laughs> แล้วบรรยากาศทางด้านขวามือครับโอ้โหฮะอาจารย์ครับ นะน่าอยู่ทีเดียว อย่างนี้จบไวแน่นอนไม่มีอะไรเลย รอบๆนอกแล้วเออนอกนอกโรงเรียนเนี่ยนะครับไม่มีบาร์ไม่มีคลับนะฮะ
เรียนอย่างเดียว
ไม่มีที่ดูบอล ไม่มีที่แทงบอล โอ้ทางด้านซ้ายมือครับอาจารย์สวยมากเลยโอ้โหดูฮะ ดูต้นหลิวดูต้นหลิวอ่ะดูทางซ้ายพาดทางขวาครับอาจารย์ครับ <laughs> ขวาด้วยครับขวาด้วยครับอาจารย์บางท่านบอกดูขวาด้วยครับ <laughs> เอาง่ายๆตาซ้ายออกไปทางซ้ายครับตาขวาออกไปทางขวาครับอาจารย์ครับ <laughs> กลับมาที่เดิมตาเหล่ครับ <laughs>
นี่คือบรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยแห่งชาติของออสเตรเลีย
เออซ้ายไป อ่าแบ่งกันดูแบ่งกันดู
ซึ่งมหาเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่ง
โอ้กัปตันเลนใจดีมากนะฮะเขาพยายามดูเส้นทางแล้วไหนที่เขาพอขับเขาได้อันนี้เอ่ออะไรเอ่ย เอ่อ Faculty of Law ครับ นิติศาสตร์อ่าคณะนิติศาสตร์แปลเป็นไทยไม่ได้แล้วตอนนี้ โอ้โหดูเขาบอกคราวที่แล้วก็มาเนี่ยแหละครับไอ้ปุ่มๆเนี่ยนะฮะ ป่ายไป <laughs> เพราะว่าถนนแคบนะฮะไม่ค่อยมีรถบัสครับ Donald Place นะครับแอดมินครับทางฝั่งขวามือนะครับ Lecture Theater ฝั่งซ้ายมือนะครับนะ อ๋อตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของเอ่อศูนย์การเรียนนานาชาตินะมีนักศึกษานานาชาติอยู่เมื่อกี้เห็นว่า International อยู่นะครับ Institute of International อ่า ไปชมด้านในอ่า ส่วนใหญ่เขาจะมีที่จุดจอดเห็นไหมครับแล้วก็ใช้เดินเอาอาจารย์ครับใช้เดินเอา อ่า
ดอกไม้กำลัง blossom ครับกำลังสวยมาก
อือหือดู เดี๋ยวแทนกัปตันเลนส์นะโอ้
นี่คือบรรยากาศในมหาวิทยาลัยนะ
อันนี้อันนี้อาคารที่พักของเจ้าหน้าที่นะครับ
บริเวณกว้างมาก
University เอ่อ เอ่อ Accommodation นะครับก็เป็น อาคารที่พักของเจ้าหน้าที่ของมหาลัยเพราะว่าบางทีมาจากเมืองอื่นมาจากที่อื่นนะครับก็มาพักกันอยู่ที่นี่ นะอาคารที่พัก นะเป็นคอร์ดเป็นบ้านเลยบ้านหลังหนึ่งก็อยู่ได้อ่าหลายคน นี่แบ่งเป็นซอยๆเขารู้นะซอยสี่ซอยห้าซอยสามซอยสองมีหมดเลย
โอ้โห โน่นโน่น
โอ้น้ำพุครับอาจารย์ครับผมซ้ายมือครับผม กัปตันคุก Memorial Water Jet ครับร้อยสี่สิบเมตร สูงดูได้แค่บ่ายสองเท่านั้นเองเดี๋ยวเห็นครับเดี๋ยวเห็นตรงตรงเอ่อ Australian Museum นะฮะเดี๋ยวกัปตันเลนส์เขาพาไปนะฮะก็อยู่แถวๆเนี้ยปลาย ปลายสุดปลายสุดถนนอันนี้นะครับอยู่ตั้งอยู่บนทะเลสาบเบอร์ลี่กิฟฟิน โอเคนะคงหมดแล้วนะครับสำหรับมหาลัยนะครับอาจารย์ครับนะฮะครับ <laughs> นะฮะยินดีครับอาจารย์นะทางด้านทางด้านด้านขวาครับนะฮะทะเลสาบเบอร์เบอร์ลี่กิฟฟินนะครับ คนที่เป็นสถาปนิกชื่อนายวอลเตอร์เบอร์ลี่กิฟฟินนะฮะเรียกสั้นๆทะเลสาบกริฟฟินครับกริฟฟินดอร์
นี่คือบรรยากาศภายในฮะ อาจารย์เราให้ความสนใจ
อ่ามาแล้วครับนี่ครับ National Museum of Australia นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปที่อื่นกันอีกไม่ทราบเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปที่รัฐสภาอีกนะครับ จะได้ชมได้หลาย ๆ ที่ได้ทั่วนะครับ พื้นที่โล่งๆนี่เขาไม่ได้ปล่อยให้พื้นที่ว่างอันนี้คือประติมากรรมสมัยใหม่ อันนี้แล้วแต่การตีความนะฮะว่าเขาไปตกแต่งสภาพอาคารต่างๆเป็นศิลปะสมัยใหม่ครับเพราะว่าประเทศเขาเมืองใหม่ครับแล้วก็มีพวกประติมากรรมศิลปะของพวกชาวอบอริจินครับผสม ผสมสารเข้าไป เอ่อครึ่งชั่วโมงเอ่อเป็น
นักเรียนได้มาเยี่ยมชมมิวเซียมที่นี่ เรียนกำลังรอรับประทานอาหารเที่ยงของคุณครู นี่คือการศึกษาทัศนศึกษา ซึ่งช่วยให้เด็กมีประสบการณ์สูง สถาปัตยกรรมที่หน้าอาคารมิวเซียม นี่ป้ายนิทรรศการ
Orange, starts from the other end. Go through, this is the main hall,
Uh-huh.
through the glass doors, up the ramp, circle is the first thing.
Okay.
Do it.
Okay.
twelve minutes.
Okay.
มิวเซียมที่นี่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอและภาพได้ มองจาก museum ออกไปก็เป็นทะเลสาบ ข้างๆก็เป็นชุดรับประทานอาหารว่าง